นะครับที่เราได้ขยับมานะครับในทางด้านเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมนะครับของไพบึง นี่ผมนำเรื่องของ360 องศานะครับ OPA ก่อนนะครับการเมื่อกี้เพื่อเราจะได้เข้าใจเสร็จแล้วเราก็จะมาดูเรื่องของ AI เรื่องของนวัตกรรมว่ามันจะมาช่วยในการไปตอบประเด็นได้ยังไงนะครับแต่วันนี้เนื่องจากทางท่าน
หลังที่อบรมเรื่อง AI ก็ครั้งแรกที่ได้อบรมก็จะร่วมกับทางอบจศรีสะเกษนะครับในการพัฒนาบุคลากรให้กับราชภัฏและไอ้บุคลากรให้กับอบจนะครับดำรงฤทธิ์นะครับดำรงฤทธิ์นะครับแกมคำนะครับอยู่ที่ไตรมิตรนะครับแล้วก็ ช่วยอาจารย์ในที่แข่งกันอยู่นะครับก็ แล้วก็กับมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์นะครับก็จะแชร์ข้อมูลร่วมกันแล้วก็ประเด็นร่วมกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัว บางพื้นที่ท่านพูดกันตรงๆเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่โซนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปทาง ถ้าขุนหาญผมก็จะเข้าพลานนะครับเข้าพลานนะครับแล้วก็ไปที่ไตรธรรมคุณ 22 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ไทยธรรมคุณนะครับแล้วก็ไปนี้ก็จะได้ขับเคลื่อนร่วมกับทางขุนหาญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นข้ามไปข้ามมานิดนึงก็จะฝาก ของอาจารย์ด้วยนะครับนี่คือประเด็นที่มาในวันนี้นะครับก็จะมีประเด็น
ร่วม ทุนวิจัยกับทางววและก็ทางม.อุบลนะครับในการลดการใช้สารเคมีโดยนำนวัตกรรมของเตาชีวมวล นะครับมาร่วมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกากที่มานะครับ รวมถึงอำเภอขุนหาญด้วยนะครับที่ขยับเข้ามานะครับ โอเค พรุ่งนี้นะครับจริงๆเรื่องผมคุยกับทางวิทยากรบอกว่าทางวิทยากร ทางเรา ทางอบจกำลังเริ่ม ก็เลยมีการที่ตอนนี้จะส่งกี่ท่าน โรงเรียนเรา ทั้งหมดเลยไหมเกณฑ์อะไรไหมครับ สงสัยเกณฑ์อะไรไหม ได้เกณฑ์นะครับแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเกณฑ์เนี่ยหรือว่าเราเข้าใจเกณฑ์ไปผิด เมื่อกี้บอกให้มาแนะนำตัวคร่าวๆก่อนผมก็เลยยังไม่ได้ลงประเด็น
ไม่เอา
มีใครใช้ AI เป็นหลักไหมครับ ในการเรียนการสอน ครับเชื่อได้ไหมครับ AI เชื่อได้ไหม
ก็ต้องมา
เราได้คำตอบมาแล้วเราต้องวิเคราะห์
ต้องวิเคราะห์ก่อนแล้วก็
ใช่ไหมครับ
เออใช่
แล้วตอนนี้ที่เราใช้ AI
เราต้องใช้นำเสนออยู่เร็วๆ
อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาจะใช้ไปแล้ว ครับ เพื่อแล้วก็วางแล้วก็มี template ว่างั้นเถอะเยอะๆใช่ไหมครับ ประเด็นนั้นเวลาผมสอนไปเนาะเวลาอาจารย์สอนอาจารย์ต้องมีเลคเชอร์เข้าไปข้างใน หรือมีคอมเมนต์หรือมีการเพิ่ม เพราะว่าเราทำสไลด์เข้ามาครับ เวลาเราทำสไลด์อ่ะมันไม่100%ไปเพิ่มในสไลด์เราไปเรื่อยถ้าเราทำใน PowerPoint เราต้องทำใหม่แล้วส่งไปให้เด็กนะครับ
นะครับ อันนี้ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของวิทยาฐานะนะครับ ที่เชิญชวนให้พวกเรา นะครับ กล้าที่จะ ออกมาทำ
ปัญหาและแรงบันดาลใจ 2 แผนการจัดการเรียนรู้ 1 แผน 3 คลิปประกอบการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้นั้น อันที่ 4 ไฟล์วิดีทัศน์ ไฟล์เอกสารและไฟล์รูปภาพ อันที่ 5 งานวิแหน่งจะต้องทำด้วยนะครับผลลัพธ์ตรงนี้นะคะทั้ง 3 ไฟล์ ส่วนไฟล์ PDF กับไฟล์ PDF หรือไฟล์เอกสารกับอีกอันหนึ่งไฟล์ภาพเป็น PDF เหมือนกันก็ต้องทำอยู่ในนั้นนะคะด้านผลงานทางวิชาการ คราวนี้ก่อนที่จะไปเบรกดิฉันมีรางวัลมาให้ด้วยนะคะ ดิฉันอยากถามว่า ใน 3 ด้านนี้ด้านที่ 1 ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนนะคะสิ่งที่จะต้องทำคือ 1 คลิปสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ นะคะไม่เกิน 10 นาที 2 แผนการจัดการเรียนรู้1ไม่เกิน 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงหรือ 1 คาบของคุณครูนะ ขออนุญาต ใช้การสุ่ม แต่เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> สุ่มตามเลขที่ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PDF นะคะถ้าอันไหนเซฟเป็นไฟล์ PDF อันไหนเซฟเป็น MP4 จะไปศึกษาเกณฑ์นะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปอันสุดท้ายด้านผลงานทางวิชาการอันนี้ก็ เป็นผลงานวิจัย ถ้าให้ทั้งกระปุกนี้ให้น้องปอนนะคะ ให้หมดใจเลยค่ะ ปอนชื่ออะไรนะลูก ปอนชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่
อันดับแรกเลยก็คือตัวเองค่ะ จัดการตัวเองก่อนว่าประเมินตัวเองก่อนว่าตัวเองพร้อมไหมพร้อม
โอเค ประเมินตัวเองอันนั้นคือไม่ใช่เค่ะถึงมีปัญหาเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ ในไฟล์ไม่มีปัญหาครับ ในโอกาสนี้นะคะคุณครูเก๋ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้คุณครูนะคะที่จะส่งผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะไม่ว่าจะเป็นวิทยาฐานะใดก็แล้วแต่นะคะตั้งแต่ชำนาญการไปจนถึงเชี่ยวชาญพิเศษค่ะไปให้สุด นะคะไปให้สุดในตำแหน่งของเรานะคะเขาให้ส่งถึงเชี่ยวชาญพิเศษเราก็ส่งค่ะครูกีเป็นกำลังใจให้และพร้อมที่จะสนับสนุนคุณครูทุกทางทักมาได้นะคะทักมาได้ยินดีที่จะตอบแล้วก็ ให้คำปรึกษานะคะเราอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองนะคะ กันทรวิทย์กับบ้านทุ่งเลนไม่ได้ไกลกันเกินความสามารถที่เราจะพบกันได้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณครับคุณครูเองนะครับ
เรื่องของงานวิจัยนะครับ ที่ มันมีความจำเป็นสำหรับชำนาญการพิเศษแล้วนะครับที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับงานวิจัย นะครับ เชี่ยวชาญเนี่ยแป๊บเดียว
น่าสนใจมากๆเลย แล้วทีนี้ปัจจุบันนี้มันมี AI นะคะ ที่มาช่วยให้เราคุณครูของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูรุ่งนภาก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ แต่วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ที่จะช่วยให้งานเกี่ยวกับการเรียนสู่การเขียนแผนการสอนนะคะ ซึ่งการเขียนแผนการสอนนี่ตอนที่เรียนอยู่นะคะ ก็ได้รับคำปรึกษาจากท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ก็นำสู่การเขียนแผนการสอน
ทำทาง
ไม่ได้ทำท่าค่ะ